แล้วก็ต้องยอมรับนะคะว่ากรณีของ The Icon Group เนี่ยมีภาพมีคลิปเสียงของหลายๆบุคคลจากหลายๆองค์กรเนี่ยนะคะที่ออกมาปรากฏนะคะหลายๆคนก็อาจจะตั้งคำถามถึงความเหมาะสมต่างๆนานาเนี่ยนะคะหนึ่งในนั้นก็มีพระอาจารย์วชิระเมธีเนี่ยนะคะซึ่งทางคณะกรรมาธิการการศาสนาคุณธรรมจริยธรรมศิลปะวัฒนธรรมวุฒิสภาวันนี้ก็มีการประชุมหารือประเด็นของพระอาจารย์วชิระเมธีหรือว่าพระเมธีวชิโรดมนะคะกับบริษัท The Icon Group แล้วก็กรณีไร่เชิญตะวันด้วยทุกๆคนเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องทำด้วยความละเอียดรอบคอบนะคะเพราะว่าพระอาจารย์เนี่ยก็เป็นพระที่มีพุทธศาสนิกชนเนี่ยให้ความเคารพนับถือก็ต้องตรวจสอบทุกด้านอย่างละเอียดค่ะทางนางเอ็มออนศรีกงพานสมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการศาสนาคุณธรรมจริยธรรมศิลปะวัฒนธรรมวุฒิสภาเปิดเผยว่าที่ประชุมได้มีการหารือเกี่ยวกับกรณีปมวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหมดนะคะโดยมีการเชิญผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญมาปรึกษาหารือเพราะทุกฝ่ายมีความห่วงใยเรื่องนี้เนื่องจากเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็มีความสำคัญต่อสังคมค่ะอย่างเช่นนายวราวุฒิ
ครับ
ตีระนันท์สวในฐานะประธานอนุกรรมาธิการก็บอกว่ามีการหารือนอกรอบกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องหลายๆประเด็นนะคะพูดคุยกันหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระธรรมวินัยซึ่งเรื่องนี้คณะสงฆ์ก็มีการกลั่นกรองแล้วก็กำลังติดตามในเบื้องต้นกันอยู่แล้วก็พูดคุยกันในเรื่องของกรอบของกฎหมายด้วยเจ้าหน้าที่เองก็มีการติดตามอย่างใกล้ชิดผลจะออกมาเป็นอย่างไรจะผิดหรือจะไม่ผิดเนี่ยอันนี้แน่นอนว่าไม่สามารถไปก้าวล่วงได้ค่ะในฐานะประธานอนุกรรมาธิการก็จะดำเนินการหาข้อเท็จจริงแล้วก็จะกำหนดวันประชุมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ